ร.ว่าท่านในฐานะที่เป็นผบ.ตร.เนี่ยท่านปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไง แล้วถ้าปรากฏว่ามันมีการก่ออาชญากรรมนะครับเกิดขึ้นโดยที่ระบบของเราเนี่ยนะครับ มันไม่สามารถป้องกันได้เนี่ยท่านจะรับผิดชอบยังไงคำถามเดียวกันนี้ก็คงต้องถามไปยังผู้บัญชาการตม.เช่นเดียวกันว่าท่านปล่อยให้คนไทยตกอยู่ภายใต้ความอันตรายแบบนี้ได้ยังไงนะครับนี่คือสิ่งที่จะต้องถามต่อไปนะครับต่อ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและผู้บัญชาการตม.นะครับ ในประเด็นที่2นะครับ ที่เรามีการประชุมกันนะครับเพื่อขยายผลแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับไปถึงการปราบปรามในเรื่องของ พวกทุนสีเทาทั้งหลายนะครับผมคิดว่า วันนี้เราก็พยายามรับรู้รับทราบและก็พยายามทำความเข้าใจนะครับว่าทำไมการออกหมายจับหม่องชิตุนะครับถึงทำได้อย่างยากเย็นแสนเข็ญนะครับซึ่งในประเด็นนี้นะครับเราก็ได้พบว่า ตัวการหลักๆเลยเนี่ยที่ทำให้การออกหมายจับยังไม่สามารถดำเนินการได้เนี่ยและยังใช้วิธีการในการเงียบต่อไปเนี่ยก็คือทางอัยการ คือคดีนี้มันเป็นคดีนอกราชนะครับทางอัยการสูงสุดเนี่ยก็จะเข้ามามีบทบาทในเรื่องนี้แต่ที่ผ่านมานะครับเราก็ปล่อยให้การออกหมายจับเนี่ยดำเนินการอย่างล่าช้านะครับเท่าที่ทราบนะครับทาง DSI เนี่ยเขาก็พยายามดำเนินการอยู่นะครับการส่งมอบข้อมูลระหว่าง DSI ไปถึงอัยการก็ยังไม่เกิดขึ้นก็แปลกเหมือนกันว่าอัยการนะครับรอช้าอยู่ไปเพื่ออะไรนะครับหรือจะดำเนินการความช้าตรงนี้มันนำไปสู่อะไรรู้ไหมฮะ มันนำไปสู่ว่าถ้ามันมีการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินนะครับของบรรดาอาชญากรเหล่านี้เนี่ยนะครับมันจะทำให้เราไม่สามารถที่จะฟรีซในส่วนของทรัพย์สินได้แล้วเราต้องไม่ลืมนะครับว่าปัญหาอาชญากรรมที่เกิดขึ้นจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันมีมูลค่ามหาศาลมีคนจำนวนมากที่เขารอคอยการชดเชยการเยียวยาการได้รับเงินคืนถ้าเราไม่สามารถที่จะไปทลายนะครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วนำไปสู่การฟรีซทรัพย์สินได้เนี่ยคนเหล่านี้เขาก็จะไม่มีทางได้เงินคืนเลยอันนี้คือความสำคัญที่จะต้องดำเนินการต่อไป นอกจากนั้นเนี่ยวันนี้ยังไม่ได้มีการขยายผลนะครับไปสู่เต่งวินนะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่สำคัญนะครับของกองกำลัง BGF นะครับทั้งที่เต่งวินเนี่ยนะครับก็เกี่ยวข้องกับบริษัท SMTY บริษัท SMTY พี่น้องสื่อมวลชนถ้ายังจำกันได้ก็คือคู่สัญญากับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่ขายไฟไปยัง จากแม่สอดนะครับไปยังเมียวดี ซึ่งเต่งวินคนนี้ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของคดียาเสพติดวันนี้ก็ยังไม่มีการขยายผลนะครับอย่างไรก็ตามนะครับวันนี้เราเริ่มปรากฏหลักฐานนะครับว่าอาจจะมีตัวละครใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับซึ่งเดี๋ยวคงจะต้องมีการสืบสวนสอบสวนต่อไป นั่นก็คือเป็นกองกำลังที่มีอิทธิพลนะครับอยู่บริเวณ พญาตองซูนะครับเดี๋ยวคงจะต้องมีการขยายผลต่อไปนะครับเพราะว่า บุคคลที่อยู่ในกองกำลังดังกล่าวนะครับอาจจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดจำนวนมากนะครับที่ไม่ว่าจะเป็นการยาเสพติดในประเภทที่จะมีการลักลอบสารตั้งต้นเพื่อไปผลิตยาเสพติดรวมถึงเป็นยาเสพติดที่ส่งออกนะครับเข้ามาที่ประเทศไทยเพื่อส่งต่อไปยังประเทศอื่นอีกด้วยนะครับเดี๋ยวคงต้องติดตามกันต่อไปว่าจะมีการขยายผลไหมแต่ผมอยากจะเรียนว่า วันนี้เนี่ยสิ่งที่พอจะยืนยันได้ว่าแหล่งผลิตยาเสพติดแหล่งใหม่เนี่ยได้ปรากฏขึ้นแล้วรอว่าท่านในฐานะที่เป็นผบ.ตร.เนี่ยท่านปล่อยให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นได้ยังไง แล้วถ้าปรากฏว่ามันมีการก่ออาชญากรรมนะครับเกิดขึ้นโดยที่ระบบของเราเนี่ยนะครับ มันไม่สามารถป้องกันได้เนี่ยท่านจะรับผิดชอบยังไง คำถามเดียวกันนี้ก็คงต้องถามไปยังผู้บัญชาการตม.เช่นเดียวกันว่าท่านปล่อยให้คนไทยตกอยู่ภายใต้ความอันตรายแบบนี้ได้ยังไงนะครับนี่คือสิ่งที่จะต้องถามต่อไปนะครับต่อ ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติและผู้บัญชาการตม.นะครับ ในประเด็นที่2นะครับ ที่เรามีการประชุมกันนะครับเพื่อขยายผลแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับไปถึงการปราบปรามในเรื่องของ พวกทุนสีเทาทั้งหลายนะครับผมคิดว่า วันนี้เราก็พยายามรับรู้รับทราบและก็พยายามทำความเข้าใจนะครับว่าทำไมการออกหมายจับหม่องชิตุนะครับถึงทำได้อย่างยากเย็นแสนเข็ญนะครับซึ่งในประเด็นนี้นะครับเราก็ได้พบว่า ตัวการหลักๆเลยเนี่ยที่ทำให้การออกหมายจับยังไม่สามารถดำเนินการได้เนี่ยและยังใช้วิธีการในการเงียบต่อไปเนี่ยก็คือทางอัยการ คือคดีนี้มันเป็นคดีนอกราชนะครับทางอัยการสูงสุดเนี่ยก็จะเข้ามามีบทบาทในเรื่องนี้แต่ที่ผ่านมานะครับเรากลับปล่อยให้การออกหมายจับเนี่ยดำเนินการอย่างล่าช้านะครับเท่าที่ทราบนะครับทาง DSI เนี่ยเขาก็พยายามดำเนินการอยู่นะครับการส่งมอบข้อมูลระหว่าง DSI ไปถึงอัยการก็ยังไม่เกิดขึ้นก็แปลกเหมือนกันว่าอัยการนะครับรอช้าอยู่ไปเพื่ออะไรนะครับหรือจะดำเนินการความช้าตรงนี้มันนำไปสู่อะไรรู้ไหมฮะ มันนำไปสู่ว่าถ้ามันมีการยักย้ายถ่ายเททรัพย์สินนะครับของบรรดาอาชญากรเหล่านี้เนี่ยนะครับมันจะทำให้เราไม่สามารถที่จะฟรีซในส่วนของทรัพย์สินได้แล้วเราต้องไม่ลืมนะครับว่าปัญหาอาชญากรรมที่เกิดขึ้นจากแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมันมีมูลค่ามหาศาลมีคนจำนวนมากที่เขารอคอยการชดเชยการเยียวยาการได้รับเงินคืนถ้าเราไม่สามารถที่จะไปทลายนะครับแก๊งคอลเซ็นเตอร์แล้วนำไปสู่การฟรีซทรัพย์สินได้เนี่ยคนเหล่านี้เขาก็จะไม่มีทางได้เงินคืนเลยอันนี้คือความสำคัญที่จะต้องดำเนินการต่อไป นอกจากนั้นเนี่ยวันนี้ยังไม่ได้มีการขยายผลนะครับไปสู่เต่งวินนะครับซึ่งเป็นอีกหนึ่งบุคคลที่สำคัญนะครับของกองกำลัง BGF นะครับทั้งที่เต่งวินเนี่ยนะครับก็เกี่ยวข้องกับบริษัท SMTY บริษัท SMTY พี่น้องสื่อมวลชนถ้ายังจำกันได้ก็คือคู่สัญญากับการไฟฟ้าส่วนภูมิภาคที่ขายไฟไปยัง จากแม่สอดนะครับไปยังเมียวดี ซึ่งเต่งวินคนนี้ก็เกี่ยวข้องกับเรื่องของคดียาเสพติดวันนี้ก็ยังไม่มีการขยายผลนะครับอย่างไรก็ตามนะครับวันนี้เราเริ่มปรากฏหลักฐานนะครับว่าอาจจะมีตัวละครใหม่ๆที่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะครับซึ่งเดี๋ยวคงจะต้องมีการสืบสวนสอบสวนต่อไป นั่นก็คือเป็นกองกำลังที่มีอิทธิพลนะครับอยู่บริเวณพญาตองซูนะครับเดี๋ยวคงจะต้องมีการขยายผลต่อไปนะครับเพราะว่า บุคคลที่อยู่ในกองกำลังดังกล่าวนะครับอาจจะเกี่ยวข้องกับยาเสพติดจำนวนมากนะครับที่ ไม่ว่าจะเป็นการยาเสพติดในประเภทที่จะมีการลักลอบสารตั้งต้นเพื่อไปผลิตยาเสพติดรวมถึงเป็นยาเสพติดที่ส่งออกนะครับเข้ามาที่ประเทศไทยเพื่อส่งต่อไปยังประเทศอื่นอีกด้วยนะครับเดี๋ยวคงต้องติดตามกันต่อไปว่าจะมีการขยายผลไหมแต่ผมอยากจะเรียนว่า วันนี้เนี่ยสิ่งที่พอจะยืนยันได้ว่าแหล่งผลิตยาเสพติดแหล่งใหม่เนี่ยได้ปรากฏขึ้นแล้ว ตั้งอยู่ที่รัฐกะเหรี่ยงประเทศเมียนมาไม่ได้จำกัดอยู่แค่ทางฝั่งว้าเท่านั้นนะครับก็เป็นข้อมูลที่ให้กับพี่น้องสื่อมวลชน ประเด็นถัดมานะครับคือประเด็นเรื่องของท่าข้ามซึ่งจังหวัดตากเนี่ยมีท่าข้ามอยู่ทั้งหมด59ท่าและเป็นเรื่องที่เราติดตามมาโดยตลอดนะครับก็ยังยืนยันต่อไปกับพี่น้องสื่อมวลชนว่า ข้อมูลข่าวกรองต่างๆเนี่ยนะครับที่ว่ามีท่าข้ามบางท่าเข้าไปเกี่ยวข้องกับแก๊งคอลเซ็นเตอร์เนี่ยมีจริงนะครับแล้วก็อยู่ในระหว่างการรวบรวมนะครับซึ่งวันนี้เนี่ยสมช.จะสรุปนะว่าใครเนี่ยนะครับจะเป็นผู้มีอำนาจในการที่จะต้องปิดท่าข้ามซึ่งก่อนหน้านี้เถียงกันอยู่ว่าเป็นศุลกากรหรือเป็นทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะครับซึ่งวันนี้ถ้าเราได้คำตอบที่ชัดเจนเนี่ยนะครับก็คงจะได้มีการเดินหน้าต่อไปนะครับเบื้องต้นเนี่ยนะครับสมช.ก็จะมีข้อสรุปว่า ในสักเดือนมีนาภายในเดือนมีนาเนี่ยนะครับจะมีท่าไหนบ้างที่จะต้องถูกปิดต่อไปเนื่องจากว่ามีการกระทำผิดนะครับทั้งหมดนี้ก็จะเป็นภาพรวมนะครับของข้อมูลที่เราได้มานะครับจากการติดตามเพื่อ ทลายในส่วนของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับก็คงต้องฝากพี่น้องสื่อมวลชนพี่น้องประชาชนช่วยกันติดตามเรื่องนี้ แม้ว่า เราจะมีการไม่ว่าจะช่วยเหลือเหยื่อนะครับหรือมีการจับกุมนะครับในเรื่องของแก๊งคอลเซ็นเตอร์นะครับจากฝั่งเมียวดีนะครับแล้วส่งต่อไปยังประเทศอื่นแต่ต้องยืนยันนะครับว่าทั้งหมดนี้เป็นประเด็นที่มันค่อนข้างร้ายแรงและเป็นประเด็นที่เราต้องติดตามต่อไป พูดไปแล้วนะผมก็ลืมไปประเด็นหนึ่งนะครับคือทางกรรมาธิการเนี่ยเราก็ได้มีการสอบถามในเรื่องของการส่งตัวไปจีนเหมือนกันนะครับผมยืนยันอย่างนี้กับพี่น้องสื่อมวลชนว่า ผมคิดว่าในเรื่องของการ ส่งคนต่างชาติไม่ว่าจะเป็นจีนหรือชาติไหนก็แล้วแต่เนี่ยสมช.เนี่ยเขาแบ่งออกเป็น2ส่วน ส่วนแรกคือเป็นกลุ่มที่เป็นชาติที่มีจำนวนมากเช่นจีน อันเนี้ยนะครับเขาจะมีแค่การบันทึกภาพและลายนิ้วพิมพ์นิ้วมือ ไม่ได้เป็นไบโอเมตริกนะครับไม่ได้เป็นระบบไบโอเมตริกที่เรามี แล้วก็ส่งไปทางจีนเลยไม่ได้มีการสอบแสวงหาข้อมูลไม่ได้มีการเอาเข้ามาสู่กระบวนการของการคัดแยกเหยื่อและอาชญากร นั่นหมายความว่า กระบวนการตรงนี้เนี่ย ประเทศไทยจะไม่มีข้อมูล ว่าใคร คืออาชญากรตัวใหญ่รายใหญ่นะครับหรือเป็นระดับบอสหรือไม่เราจะไม่มีข้อมูลตรงนี้เลยถ้าจีนไม่ส่งให้เราเราจบ นะครับซึ่งเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ทางกรรมาธิการก็ท้วงติงว่าการทำแบบนี้เนี่ยนะครับมันไม่ได้เป็นการรักษาผลประโยชน์ของประเทศเพราะต่อไปในอนาคตหากว่าพวกนี้กลับมาได้ใหม่นะครับมันก็มีโอกาสที่เขาจะมาก่ออาชญากรรมที่ประเทศไทยได้อีกครั้ง ในส่วนที่2ที่อีกจะมีการเข้าสู่กระบวนการ NRM หรือการแยกเหยื่อและอาชญากรเนี่ยจะเป็นชาติอื่นที่ไม่ใช่จีน ซึ่งพอพูดแบบนี้นะครับเราก็ท้วงติงไปเหมือนกันว่าการทำแบบนี้อาจจะทำให้ประเทศอื่นนะครับมองว่าที่ประเทศไทยยอมให้มีการลัดขั้นตอนนะครับในกรณีของคนจีนเนี่ย ก็อาจจะเป็นเพราะว่าเราเนี่ยนะครับไม่ ปฏิบัติกับประเทศต่างๆอย่างเท่าเทียมกัน ซึ่งการที่ปฏิบัติอย่างไม่เท่าเทียมกันเนี่ยเขาก็จะมองว่าประเทศไทยเนี่ยอยู่ภายใต้อิทธิพลของชาติใดชาติหนึ่งซึ่งเป็นเรื่องที่ไม่ควรจะมีความรู้สึกแบบนี้หรือให้ประเทศอื่นเนี่ยมองประเทศไทยแบบนี้เลยแบบนี้นะครับในการ สื่อสารว่ารัฐบาลต้องทบทวนอะไรที่ส่งไปแล้วนะครับแก้ไขเปลี่ยนแปลงคงไม่ได้ แต่ถ้ามันมีล็อตใหม่ๆนะครับทุกชาตินะครับไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นมาเลไม่ว่าจะเป็นอินโดหรือชาติในแอฟริกา จะต้องเข้าสู่กระบวนการตามกฎหมายของเรานะครับจะต้องมีการสอบข้อเท็จจริงเพื่อสาวไปยังถึงตัวการตัวใหญ่นะครับดังนั้นนะครับยืนยันกับพี่น้องสื่อมวลชนว่านี่คือจุดยืนของกรรมาธิการความมั่นคงที่อยากจะฝากไปถึงทางรัฐบาลไม่ว่าจะเป็นคุณภูมิธรรมหรือทางท่านนายกรัฐมนตรีท่านแพทองธารนะครับ มีพี่น้องสื่อมวลชน